สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ เสียงแตกที่ผมชอบในเจ้าตัวนี้นะครับ Mooer นะครับ mooer GE-100 นะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็คือเอฟเฟกจะไม่เปิดนะครับ ก้อน dist เนี่ยใส่เป็น Metal Land นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงแตกมันจะหนามากๆ เพิ่ม boost ก้อน boost ก้อนที่หน้าแอมป์นะครับ แล้วแอมป์ใช้เป็น USA Black นะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นไม่เป็น Mesa ก็พวกอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ noise gate ก็เปิดอยู่ประมาณ 20 นะครับ อยู่ที่กีตาร์ด้วยนะครับ ถ้ากีตาร์เราเป็น single coil ก็เพิ่มจีเยอะหน่อย EQ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ส่วน modulation ใส่ reverb นิดนึงครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเสียงผมจะใช้คำว่าเป็น rhythm แล้วกันนะ rhythm นี่ครับ เสียงค่อนข้างดีเลย แล้วเวลาเราจะโซโล่ก็แค่ copy user นี้นะครับ ไป user นี้ก็เป็นโซโล่ได้เลยครับ ใส่ delay กับเพิ่ม EQ เข้าไป โอ้โห นี่คือเสียงที่ผมชอบนะครับ This I like Mooer GE-100 Distortion โอเคนะครับ